กียรติฮะนั่งกันอยู่สองท่านพี่โต้งเขาบอกว่าเขาเป็นสื่อเก่าให้ดูจากสีผม ส่วนคุณสุรนันท์พี่ปุ้มของเราบอกว่าเขาเป็นสื่อใหม่ให้ดูจากสีผมเหมือนกันแต่จริงๆแล้วไปแอบย้อมมานะฮะ เราไม่ยอมเข้าร้าน ได้ข่าวว่าให้เมียย้อมให้ <laughs> เมียมองโกหรือเมียไทย <laughs> เมื่อกี้แอบดูหนังสืออยู่ข้างนอกฮะอ้าวพอหอมปากหอมคอฮะ ท่านผู้มีเกียรติฮะที่ผ่านมาในรอบหลายปีที่ผ่านมาสื่อทั้งสื่อไทยสื่อภาษาอังกฤษสื่อทั่วโลกเนี่ยเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงถ้าท่านติดตามความเคลื่อนไหวของสื่อเก่าเช่นพวกหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของโลกทั้งหลายเผชิญความท้าทายหมด ยอดขายตกลงทั่วโลกนะฮะนิวยอร์กไทม์วอชิงตันโพสต์หนังสือพิมพ์ตามหัวเมืองใหญ่ๆสำคัญสำคัญของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยอดตกบางเมืองที่เคยเป็นเสาหลักเนี่ยต้องปิดกิจการไปนักข่าวอย่างพวกผมตกงานกันไปเยอะฮะประเทศที่คนอ่านหนังสือพิมพ์กัน <coughs> เยอะมากๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยหนังสือพิมพ์ขายดีมากตั้งแต่แม่บ้านยันผู้บริหารอ่านหนังสือพิมพ์กันหมดสมัครสมาชิกสูงที่สุดในโลกแล้วก็หนังสือพิมพ์อิทธิพลมากบรรณาธิการของโยมิอุริชิมบุนอะไรเนี้ยด่านายกรัฐมนตรีได้แต่ว่าแม้กระทั่งญี่ปุ่นซึ่งคนอ่านหนังสือพิมพ์กันเยอะมากเนี่ยยอดขายหนังสือพิมพ์ก็ตกสื่อก็เริ่มคิดกันว่าจะเอาตัวรอดยังไงดีวันก่อนบรรณาธิการหนังสือพิมพ์อย่าง USA Today ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังคิดโมเดลหรือว่ารูปแบบใหม่ๆที่จะทำให้สื่อกระดาษเนี่ยมันอยู่ต่อไปได้พยายามจะหารูปแบบว่าจะเก็บเงินได้ไหมเพราะว่ายอดโฆษณาจากสื่อกระดาษมันตกลงในขณะที่ยอดโฆษณาจากสื่อออนไลน์มันก็ยังไม่ได้เพิ่มมากขึ้น สมัยก่อน USA Today คิดนวัตกรรมขึ้นมาว่าทำยังไงให้หนังสือพิมพ์มันขายดีเขาก็คิดกราฟิกวิธีเล่าเรื่อง30 ปีผ่านไปไอ้ที่เคยเป็นนวัตกรรมของ USA Today ก็ไม่เป็นนวัตกรรมอีกต่อไป Steve Jobs คิด iPad ขึ้นมาได้ iPad 1 เปลี่ยนแปลงโลกไปพอสมควรวันนี้มีคนไปเข้าคิวรอ53 ชั่วโมงฮะเพื่อไปรอรับ iPad 2 Samsung มี Galaxy Tab คือทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปหมดนี่คำถามก็คือว่าในเมื่อมันกำลังจะเปลี่ยนไปหมดเนี่ยสื่อเก่าๆที่อยู่มานานๆจะปรับตัวอย่างไรจะรับมือต่อความท้าทายทั้งหมดนี้อย่างไรจริงๆอยากจะพูดในทางหลักการอยากจะชวนสองท่านคุยในทางหลักการนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมมันก็ไม่เห็นนั่นขอเริ่มจากพี่โต้งก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเครือมติชนในฐานะพี่โต้งดูมาตลอดเนี่ย เครือมติชนเห็นอะไรที่เป็นความท้าทายของหนังสือพิมพ์ต่อทุกหรือว่าเป็นความท้าทายต่อธุรกิจสื่อที่พี่โต้งอยู่มาตลอดแล้วก็นั่งสังเกตการณ์มาตลอดอะไรคือความท้าทายที่ สำคัญที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหรือว่าในช่วง5 ปี 2 ปี 3 ปีจนกระทั่ง1 ปีที่เห็นอยู่ชัดๆฮะ
อืม ไม่ทราบครับ
ท่านผู้มีเกียรติจบรายการแล้วต่อไปเป็นรายการอาหารเย็นนะฮะพี่สุรนันท์มีอะไรทิ้งท้ายไหมฮะ อ๋อกลับกันจบรายการครับ
ในเมืองไทยเนี่ยมันมีตัวเลขประหลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ สถานการณ์หนังสือพิมพ์ในเมืองไทยมันก็คงสุดท้ายแล้ว5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่พ้น แนวโน้มที่เกิดขึ้นในโลกขณะนี้ก็คือว่า ยอดคนอ่านหนังสือพิมพ์จะทรงตัว หรือลดลงหรือว่าเติบโตก็จะช้ามากซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับแต่ว่า ต้อง มันมีตัวเลขที่ยืนยันอยู่อย่างหนึ่งคือ เมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วตอนที่นิเทศศาสตร์จุฬาสำรวจผลแรกผมรู้สึกว่าจะเป็นปี 2543 นะครับ2533 ตอนนั้นเนี่ยในเมืองไทยเนี่ย10 บ้านนะครับ10 บ้านซื้อหนังสือพิมพ์1เล่ม สำรวจผลใหม่เมื่อปี 2543 ปี 2000 นะคศ 2000 อัตราส่วนมันเปลี่ยนเป็น8 บ้านซื้อหนังสือพิมพ์1เล่ม อัตราส่วนดีขึ้นแล้วก็จำนวนจำหน่ายของหนังสือพิมพ์ ก็ดีขึ้น นะครับปัจจุบันเนี่ยหนังสือพิมพ์รายวันในเมืองไทยเนี่ย ขายอยู่ประมาณ 2,200,000 ฉบับ นะครับ ไทยจีนฝรั่งรวมกัน นะฮะ ในกรุงเทพในต่างจังหวัดรวมกันเนี่ยคือประมาณ 2.2 ล้าน ในจำนวนนี้มีทั้งที่ยอดเพิ่มยอดลดมีทั้งที่ create เค้กก้อนใหม่ขึ้นมามีทั้งที่ไปกินเค้กของคนอื่น นะครับ ถามว่ามันลดลงไหม ไม่ลดแต่มันโตช้า เทียบกับนี่คือ 2,200,000 ฉบับเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ 60-70 ปี นะครับ ปีที่แล้วตอนที่เราคุยกันหนที่แล้วบรอดแบนด์เกิดในเมืองไทย5
ครับ
ปี มีผู้ใช้ประมาณ2 ล้านกว่าๆเท่าๆหนังสือพิมพ์ตอนนี้มันเลยไปแล้วมันรู้สึกมันจะเกือบ5 ล้าน เพราะนั้นอัตราการเติบโตมันไปอยู่ที่ ออนไลน์ นะครับ ยิ่งถ้า 3G เข้ามา ทีวีโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตมันเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของการสื่อสาร ไปอีกแบบหนึ่ง ถามว่าสื่อเก่าทำยังไง มันมีโมเดลอยู่ นะครับ เราก็เรียนจากคนอื่น เหมือนกันโมเดลที่ประสบความสำเร็จที่สุด ที่เราเห็นนะครับ ก็คือ โมเดลของโยมิอุริชิมบุนในญี่ปุ่น เมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อนตอนที่อินเทอร์เน็ตบุกเข้าไปในญี่ปุ่นใหม่ๆโยมิอุริขายอยู่ประมาณ16 ล้านฉบับ16 ล้านนะครับ ยี่ห้อเดียวเนี่ย หนังสือพิมพ์ในญี่ปุ่นเนี่ยขายประมาณ60 ล้านฉบับต่อวัน2 คนซื้อ1เล่ม ประเทศอื่นเนี่ยเขานับจำนวนคนอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยคนต่อเล่มนะครับประเทศเราเนี่ยบ้านต่อเล่ม
ครับ
โยมิอุริยอดตกมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา เขาเปลี่ยนแปลง เนื้อหาของหนังสือพิมพ์ใหม่ นะครับเขาลุยไปทำเว็บเขาไม่ปฏิเสธ หากินใหม่ปรับโมเดลธุรกิจใหม่ นะครับตอนนี้โยมิอุริมีโรงพิมพ์ทั่วประเทศญี่ปุ่น ก่อนสึนามิกับแผ่นดินไหวเนี่ย29 โรง นะครับ แต่จริงๆมีจุดที่พิมพ์จำหน่ายทั้งหมดประมาณ52 จุด อีก20 กว่าโรงมาจากไหนอีก20 กว่าโรงเขาไปจ้างนิฮอนไกไซ ไปจ้างหนังสือพิมพ์อื่นๆพิมพ์จอยกัน แล้วที่โยมิอุริกำลังจะทำคือ จะจอยกับฉบับอื่นหาโฆษณาด้วย เพื่อจะได้สู้กับทีวีสู้กับ NHK สู้กับสื่ออื่นๆมาที่มาใหม่ด้วย นะครับ ของเราไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆก็คือว่า สุดท้าย เราก็คงอยู่กับที่ไม่ได้ นะครับ ที่เราทำไปแล้วอย่างมติชนเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ทำหนังสือพิมพ์อย่างเดียวแล้ว นอกจากสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์นิตยสารพ็อกเก็ตบุ๊กแล้ว ตอนนี้เรามีเว็บไซต์ นะครับ อีกไม่นานก็ คงไปเป็นแอปบนมือถือ นะครับแล้ว ก้าวต่อไปก็คงต้องมี ทีวีเป็นของตัวเอง
ครับ
ก็คือต้องไปตามกระแสโลกไม่ไปไม่ได้เขาไปกันหมด แต่ที่ไปเพราะว่า ต้องเรียนอย่างนี้ว่า เดิม เราไม่อยากทำทีวี ไม่ใช่ไม่อยากเราไม่ทำทีวีเพราะว่า ทีวีเนี่ยเป็นธุรกิจสัมปทาน คุณจะทำคุณต้องไปของอนง้อขอรัฐบาลขอผู้มีอำนาจรัฐทำ คุณต้องไปประมูลใช้เงินมหาศาลแล้วคุณก็จะไม่ได้ทำเรื่องที่คุณอยากทำถ้าคุณอยากมีทีวี คุณก็ต้องทำละคร เพื่อให้คนดูเยอะๆซึ่งไม่ใช่ความถนัดของเรา เราเติบโตมาจากข่าวเราก็ทำได้แต่ข่าว แต่วันนี้ ไม่ต้องงอนง้อขอรัฐบาลต่อไป นะครับ หรือถึงรัฐบาลอยากจะมาควบคุมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ จากการประมาณการของไทยคมนะครับผู้ให้บริการเรื่องดาวเทียมรายเดียวในประเทศไทย บอกว่าถึงประมาณต้นปีหรือกลางปี 2556 จำนวนจานดาวเทียมที่ติด เครื่องรับตามบ้าน จะแซงก้างปลา เสา ที่รับทีวีเป็นครั้งแรก มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าทีวีดาวเทียมทั้งหมดซึ่งเคยเป็นรองฟรีทีวี ก็จะอยู่ในสถานภาพที่ เสมอกัน หรือใกล้เคียงกับฟรีทีวีเดิม โดยที่ ขอประทานโทษรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้คุมไม่ได้ วันนี้ นะครับนอกจาก 3 5 7 9 ช่อง 11 แล้วก็ทีวีไทยที่เราดูกันประจำ ทีวีที่มีผู้รับชมมากที่สุด นะครับจำนวน viewer มากที่สุดของทีวีดาวเทียม คือเอเชียอัปเดต ทีวีของคนเสื้อแดง ทำไมรัฐบาลคุมไม่ได้ เพราะนู่นครับ uplink มาจากพนมเปญ ยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงลงมา ถามว่าคุณไปกั้นได้ไหมเอาได้ คุณไปกั้น1ช่องทรานสปอนเดอร์ แต่1ทรานสปอนเดอร์มันมี18ช่องอยู่ในนั้นคุณไปบล็อกเอเชียอัปเดต channel เดียว คุณต้องบล็อกอีก17คน ถามว่า17คนนี้เขาจะทำไงกับรัฐบาล ฟ้องกันตาย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยน คุณทำทีวีได้โดยไม่ต้องขอสัมปทาน เราก็คิดว่า อาจจะถึงเวลาที่ต้องทำ
อืม
ก็คือไปกับโลกคุณไปฝืนโลกไม่ได้
ครับ
นะครับ
รายการทีวีมติชนจะมีรายการ Commentator ไหมฮะ
อยู่ที่เขาจะกรุณาหรือเปล่า
<laughs> ก่อนที่จะมาที่พี่ปุ้มให้คุยเรื่องสื่อใหม่ซึ่งเล่นกับสื่อใหม่ค่อนข้างเยอะ พี่ต้องอธิบายว่ายอดหนังสือพิมพ์ไทยมันไม่ตกแต่ว่าจริงๆกราฟมันเป็นยังไงฮะมันขึ้นไปกำลังจะถึงจุดสูงสุดแล้วทรงตัวแล้วกำลังจะลงมาหรือมันกำลังจะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไอ้การที่มันไม่ตกมันขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าปัจจัยทางการเมืองไทยมีส่วนมากน้อยแค่ไหนมันเป็นมายาภาพหรือเปล่าว่าตอนนี้มันตีกันเยอะคนเลยอ่านหนังสือพิมพ์เยอะแต่ถ้าไม่ตีเนี่ยหนังสือพิมพ์จะตกไหมฮะยอดจริงๆเป็นยังไงฮะมติชนรายวันมติชนสุดสัปดาห์ข่าวสดเนี่ยได้รับอิทธิพลจากปัจจัยทางการเมืองมากน้อยแค่ไหน
มีส่วนนะครับบรรยากาศผมไม่อยากเรียกว่าตีกันดีกว่าผมอยากเรียกว่าบรรยากาศของการแสวงหาความจริงแสวงหาข้อเท็จจริง
ครับ
ตัวเลขที่เราเห็น ก็คือหลังจากเหตุการณ์ พฤษภาคม 2553 เป็นต้นมา ยอดจำหน่ายของ ข่าว